สวัสดีครับ หากคุณอยากเติมเกม Call of Dragon ผมมีร้านเติมเงินดีๆมาแนะนำ Over Top Up รับเติมเกมมือถือทุกเกม ถูกกว่าเติมเอง เติมเองบริการดี รีวิวแน่น ปลอดภัย 100%มีโปรโมชั่นตลอด เพราะจดทะเบียนโดยบริษัทเชื่อถือได้ ทักไปเลยที่เพจ Over Top Up หรือแอดไลน์ Over Top Up เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับข้อดีของการมีพันธมิตรนะ ก็คืออยู่กันแบบเป็นครอบครัวใหญ่นะครับผม ซึ่งเราก็ไม่มีกองกำลังที่พลังเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ โดยที่เราจะหาทางรอดทางออกของเรานะครับ ก็คือการสร้างพันธมิตรของเรานะครับ เพื่อที่เราจะอยู่รอดในแบบตามจุดต่างๆนะครับ ที่เราต้องการนะ เพราะว่าในการที่เรามีพันธมิตรเนี่ยหากเกิดสงครามอะไรพวกนี้นะครับ พันธมิตรของเราจะมาช่วยเราอย่างเร็วเลยนะครับผม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเซิร์ฟของแต่ละคนด้วยนะ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าเซิร์ฟอื่นเป็นยังไงนะครับ ในการตกลงเป็นพันธมิตรนะครับ หรือมีข้อเงื่อนไขอะไรต่างๆนะครับ ที่เขาสร้างขึ้นมานะ แต่สำหรับของผมนะครับก็คือบ้านเล็กโดนโจมตีบ้านใหญ่พร้อมเข้ามาช่วยทันทีนะครับอันนี้ก็ช่วงเวลาตอนตีสี่นะ ตีสี่ตีห้านะครับ ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าเขาโจมตีตอนไหนนะ ผมตื่นมาก็เพิ่งเห็นเลย อันนี้ก็ผมก็ย้ายมานะครับ ย้ายมาอยู่จุดนี้นะ เพื่อที่จะเข้าโจมตีนะครับ อันนี้ที่ทุกคนเห็นก็จะเป็นแค่ BXB นะครับ ก็คือบ้านเล็กนะครับ รองจากบ้านหลักนะครับอันนี้ก็พยายามที่เรากำลังสร้างนะครับ สร้างอาณาเขตเราเข้าไปชิดกับ QLW นะครับ ซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามของเรานะ นี่ผมก็ส่งทหารไป พอดีทหารผมหายไป 2-3 หมื่นนะ เพราะว่าโดน LW โจมตีตอนไอ้นี่นะครับ ตอนปล่อยฟาร์มนะครับ เสียทหารไปเยอะมากเลย ผมต้องพยายามสร้างขึ้นมาใหม่ อันนี้ค่อยๆต่อไปครับ เพราะว่าเราสู้เขาไม่ไหวอยู่แล้ว แก๊งนี้จะเป็นแก๊งวานนะครับเป็นแก๊งวานนะ เราก็ค่อยๆตอดไปนะครับ ให้คนอื่นเข้าไปชนนะครับ ดูทหารผมพลังผมลดดิ ลดรัวๆเลยทุกคน โอเค เขาตายไปละ ทีนี้เดี๋ยวเราก็รอไปครับ ตอนนี้ VXS บ้านใหญ่ก็พยายามดันเข้ามาช่วยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ให้เราสร้างตรงนี้นะ แต่เราก็ยังอยากจะที่จะยึดตรงนี้เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ การขยายอาณาเขตนะเท่ากับตอนนี้ LW อ่ะโดนล้อมนะครับ ทั้ง BXB อยู่ฝั่งบนนะครับ แล้วก็ BXS อยู่ข้างล่างนะครับ การที่จะเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยก็คือมันก็ไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็ดูกันว่า LW จะยอมหรือเปล่านะครับ เนี่ยแก๊งวานของเขานะครับ คือยังไงก็ BXB ก็สู้ไม่ไหวครับ แต่เราก็มีวานของเรานะครับ คืออยู่กิวหลักก็คือ BXS อะ แต่ วานอันดับหนึ่งย้ายมา BXB ครับ เพื่อที่จะเข้ามาสมทบช่วยเหลือนะครับ คือมันดีตรงนี้นะ ในการที่เรามีพันธมิตรนะครับ คือนี่เขามีหลายพันธมิตรเลย เป็นแบบใหญ่ๆไปเลย BXB BXL BXE อะไรไม่รู้เยอะแยะหมด แล้วเดี๋ยวก็ต้องมารอดูอีกทีว่าซีซั่น2เขาจะจัดการยังไงครับ เพราะว่าคนน่าจะเยอะกว่าเดิมนะ เพราะว่ามันรวมเซิร์ฟกันด้วยนะครับ นี่เราก็ดันไป เดี๋ยวรอดูครับว่า ฝั่งนู้น BXS จะเข้ามาโจมตีหรือเปล่านะครับ แต่เหมือนฝั่งวานเขาจะถอยไปนะ ผมคิดว่าน่าจะเข้าไปโจมตีตรงนี้ได้นะครับ เพราะวานเขาถอยไปโจมตีข้างหลังแล้ว ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรแบบ ที่พลังเยอะนะครับ เราก็โจมตีได้อยู่ นัวจัด นี่ก็สังเกตไม่ออกนะว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะ โอเค เราก็โจมตีไปฮะ อุ้ย ฝั่งนู้นขึ้นมาแล้ว เหมือน BXS จะมานิดเดียวนะเมื่อกี้นะ ยิงไป นัวนัว แต่ผมว่าตรงนี้น่าจะเสียนะ <coughs> ตรงนี้น่าจะเสียนะครับ เพราะว่า LW อ่ะ ฐานเขาติดขอบตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ BXS อยู่ข้างหลัง ข้างล่างนะครับ มันในการที่จะมาแบบ ช่วยเสริมทัพมันช้านะครับ มันไม่ทันนะ ตรงนี้น่าจะแตกไป เดี๋ยวเราพยายามตอดไปครับ ถ้าเราสู้ไม่ไหวนะครับ เราก็หามุมไป เพราะเราเป็นตัว ยิงไกลอยู่แล้ว เราไม่ได้เอาตัวชนมานะครับ เราค่อยๆยิงแล้วก็ถอยยิงถอยยิงถอยนะครับ อย่า ไปประชิดกับพวกทหารม้านะครับ ไม่งั้นเราจะ ตายเร็วนะ เนี่ยเราก็ยิงถอยไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆตอดไป อุ้ย เขามาเสริมเรื่อยๆครับ ยังไง ไหวไหมเนี่ย โอ้โห วานเขามาแล้ว วานเขามาแล้ว อุ้ย จะสู้ได้ไหม ผมว่าไม่น่าไหวอะ ต้องถอยอะ เดี๋ยวถอยกัน ถอยกัน อุ้ย หนืด อย่าเพิ่งตายนะ เดี๋ยวผมถอยอ่ะ แล้วเดี๋ยวส่งธนูกลับบ้านครับ เพราะว่าทหารจะหมดละ อย่างน้อยก็เหลือทหารนิดนึงนะ เราจะได้ไม่ต้องแบบไอ้นี่เยอะ เดี๋ยวให้ ลิเลียเขาจัดการครับ ส่วน กินลาก็กลับบ้านไป โอเค ลิเลียยิงไป ตอดไป น่าจะสู้ได้ตรงนี้ มีตัวชนนะครับ เพราะ skill ลิเลียมัน skill หมู่อยู่อะ กว้าง อุ้ยอุ้ย ในเวลาบวกทำสงครามเนี่ยสนุกนะ แต่เดี๋ยวรอดูซีซั่น2นะว่าจะสนุกกว่านี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่า น่าจะมีหลายกิลอะ แต่อันนี้เขามี Discord หลักของเขาเลย เวลาแบบ re season มันจะ re guild หมดเลยใช่ไหมให้เราเริ่มสร้างใหม่นะครับเราก็ไปติดต่อดิสหลักได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากมา อยู่กิลด้วยก็ได้นะ เขารับทุกคนนะครับ ขอแค่แบบมีความขยันแค่นั้นนะครับ ช่วยเหลือกิลอะไรประมาณนี้นะ ถ้าพลังเกินที่เขากำหนด จากกิลรองใช่ไหมสมมติ พลังเกิน 20 ล้าน เขาก็อาจจะโยกย้ายไปอยู่กิลหลักก็ได้ ซึ่งกิลหลักนี่คือแบบของขวัญแบบเยอะมากๆนะครับ อันนี้ผม สลับมาช่วย BXB นะครับ มาอยู่กิลรองก่อนนะครับ จริงๆผมอยู่กิลไหนก็ได้นะ คือมัน ได้เหมือนกันนะครับของขวัญนะ แต่กิลหลักจะได้เยอะกว่านะครับ วันละประมาณ 500-600 กล่องนะ เพราะวานเขาเติม พวกของประจำวันอ่ะ โหเยอะมาก แล้วกล่องทองนี่มาแบบบึ้มๆเลย ตอนนี้ BS ก็น่าจะกำลังรวมตัวนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปช่วยBXB นะครับ ส่วน BXB ที่อยู่ข้างล่างนี่ก็คือวานนะครับ เพราะว่าเขายังย้ายบ้านไปอยู่จุดข้างบนไม่ได้นะครับ ต้องรอ 7 ชั่วโมงนะ เขาออกจากกิวหลักนะครับ เพื่อเข้ามาเข้ากิวรองนะครับ จะได้แบบช่วยได้เต็มที่นะ อันนี้ก็ รออีกประมาณ 5-6 ชั่วโมงอะ เต็มที่มัน 7 ชั่วโมงถึงจะย้ายได้นะครับ อันนี้ไม่รู้เขาออกตั้งแต่ตอนไหนนะ เพราะผมตื่นมาก็ เขาซัดกันนัวหมดแล้ว ตอนนี้เขาก็พยายามดันขึ้นไปครับ เดี๋ยวพอเขาดันขึ้นไปปุ๊บ VB ข้างบนก็ต้องดัน ฝั่งนู้นลงมานะครับ ก็น่าจะเคลียร์ได้นะ เพราะผมดูแล้วยังไง LW ก็สู้ไม่ได้อยู่ดีครับ แต่ถ้าไปทีละนิดทีละนิดอะยังไงเราก็สู้ LW ไม่ไหวครับ เพราะว่ามันอยู่ตรงจุดเกิดของเขาพอดีนะ เนี่ยเราค่อยๆดันไปฮะ ก็รอดูครับคำสั่ง ว่าเขาให้เราลุยตอนไหนนะครับ เนี่ยตรงนี้เขาก็น่าจะมา เขามาแค่คุมเชิงให้เรานะครับ เพื่อไม่ให้ LW อ่ะเข้ามาโจมตีระหว่างที่เรา สร้างป้อมนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ น่าถึงเวลาที่ดันแล้วครับ โอ้โห ไปแล้วครับ อันดับหนึ่งของเรา เดอะแบกของเราฮะ กำลังดันขึ้นไปแล้ว ฝั่งตรงข้ามนี่ดันลงมาไหม อุ้ย เหมือนเขาย้อนกลับมาครับ จะปะทะกันนัวแน่นอน แต่มันมีอยู่สองกองเนาะ มาดูกันว่าใครจะชนะนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาปะทะหรือว่าเขาจะ เข้ามา กลับบ้านนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมส่งตำแหน่งให้คนในกิวก่อน บอกว่าตอนนี้ข้างล่างกำลังดันขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้โห มีการวาร์ปลงมาด้วยครับ LW ยิงไป รู้สึกตรงนี้น่าจะมีแค่ BXB นะ BS น่าจะนัวข้างล่างนะ มา โอ้ย ยิงโคตรแรงอะ เดี๋ยวดูเลือดรถนะ ปั๊มปั๊มปั๊ม อุ้ย รถโคตรเร็ว โอ้โห เร็วจัด <laughs> ถอยก่อน ถอยก่อน เอาทำไมไม่เข้าบ้านตัวเองอะ โอเค ดันไป ดันไป เดี๋ยวผมก็ต้องดันมาครับ โอเค เพื่อนมาละ เฮ้ย ผมลืมส่งทหารมา โอเค ผมส่งลิเลียมนั่นสายเวทนะครับ เดี๋ยวเราจะปะทะข้างล่าง โอเค เอาธนูมาด้วย damage จะได้กระจายกระจายหน่อย หรือจะเอา ผมว่าลองเอาทหารม้ามาดูดีกว่า ผมไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะ ทหารม้านะ เติบบันทึก โหลด โอเค เดี๋ยวปล่อยเข้ามา อุ้ยนวลยับเลยข้างล่าง อุ้ยโดนปิด โดนปิด <laughs> โดน BS กับ BXB ปิด ตอนนี้ผมงงแล้วเนี่ย อันไหนฝั่งตรงข้ามวะเนี่ย ชื่อแดง ชื่อขาว จริงๆ ถ้าพันธมิตรมันน่าจะมีแบบ เวลาเข้าร่วมพันธมิตรอะ สีชื่อน่าจะเปลี่ยนเนาะ เราจะได้มองง่ายๆครับ อันนี้คือมันชื่อขาวนะครับ แล้วพอโจมตีกันนี่คือเป็นชื่อแดงทั้งคู่นะ แยกยาก โอเค เนี่ย คุมเชิงนะครับ ตอนนี้น่าจะเคลียร์ได้แล้ว นี่ คุมไป เห็นไหม คือการมาช่วยเหลือนี่คือไวมากนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีเหตุการณ์ประมาณต้องตี สี่ ตีห้าประมาณนี้นะ เขาก็มาช่วยไม่กี่นาทีนะครับ เนี่ยเหตุผลของการมีพันธมิตรนะ แต่อันนี้เขาแบบไม่ค่อยแบบ เอาประโยชน์เข้าตัวเองเท่าไหร่นะครับ ก็คือ แบ่งๆกันนะ แต่ผมเห็นบางเซิร์ฟก็คือเห็นแต่แบบเขาบอกว่า เอาแต่ประโยชน์เข้าตัวเองนะครับ คือไม่อะไรกับใครเลยนะ ต่างคนต่างอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วเราจะไปอยู่มุมขวานะครับ เพื่อคุมเชิงไว้กับ เพื่อนๆนะครับ ดูเหมือนตรงนี้มีการปะทะกันนะทุกคน BS กับ LW นะครับ จัดไป ลุย เนี่ยความสบายเราก็ จะเกิดขึ้นแล้วครับตอนนี้ ก็คือเราก็ปล่อยให้วานเขาตีนไป เราก็สร้างครับ สร้างไปเรื่อยยึดพื้นที่ไปเรื่อยฮะ เนี่ยเขาก็พอเขาสู้ไม่ไหวแล้วเขาก็จะถอยเข้าไปนะครับออกมาก็ สู้ไม่ไหวก็เสียทหารนะครับ แต่ถ้าเขาแบบ save ทหารเขาก็จะไม่สู้นะแต่ถ้าเขาแบบ ไม่อะไรพวกนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าจะปล่อยมาสู้เรื่อยๆนะครับแต่สุดท้ายก็สู้ไม่ได้อยู่ดีนะ ตอนนี้ผมก็แค่แบบฟาร์มสร้างฟาร์มสร้าง พยายามจะดัน บ้านใหญ่ให้ขึ้น25นะครับเลเวล25นะ มันจะได้แบบ ได้เพชรที่เราอันนี้ไว้นะครับซื้อไว้นะ ตั้ง 40,000 เนี่ยโคตรเยอะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยหัวกิว BS รอดไหมเนี่ย น่าจะรอดอยู่มั้งอุ้ยนัวนัว อุ้ยโดนไล่โดนไล่อุ้ย BS ยึดแล้ว เดี๋ยวเขาก็น่าจะแบบสร้างที่ กันเมืองแล้ว ตั้งโล่แล้วเพราะว่า พอสร้างตรงนี้เสร็จใช่ไหม เราก็จะน่าจะโจมตีป้อม ตรงฐานเขานะครับที่เขาอยู่นะครับ เพราะว่าเวลาเขาสู้กันพวกเนี้ยเปิดศึกกันพวกเนี้ย คือเราต้องยึดของเขามานะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นปัญหาได้นะ ต้องให้ตรงเนี้ยเขาถอยออกไปเลยนะครับ อันนี้ก็เขาก็คุยอะไรกันไม่รู้นะ ก็ยังไงก็ลองหาพันธมิตรดีๆดูนะครับผมเรามีมิตรดีกว่ามีศัตรูนะ มันจะได้แบบสะดวกสบายขึ้นนะครับโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ